สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไป เบิ่งแนวทางของแม่สอง นะครับเนาะ เลขคำนวณแม่สองเนาะ เลขคำนวณแม่สองพี่น้อง ได้ข่าวว่ามาดีได้พี่น้อง ได้ข่าวว่ามาดีพี่น้องครับผม เลขสูตรแม่สองเนาะครับเนาะ แม่สอง เล่า เอาแนวทางเข้ามาทางช่อง มาฝากพี่ตอนน้อง เนาะครับเนาะ เลขเล่า สีเป็นจังไดพี่น้อง เลขเล่ากับบ่หลายโตได้พี่น้องเลขของแม่สองเนี่ยนะครับ เลขเล่ามี3คู่แต่ว่าบวกบนบวกล่างพี่น้อง เป็น6คู่พี่น้องนะครับเลขแม่สองเนาะพี่น้อง ก็ เอาไว้พิจารณาเอาไว้เบิ่งไว้แย่งกันพี่น้อง ถ้าเรามีดีพอเราก็สิได้ไปต่อไปตามต่อพี่น้องนะครับเอาไปต่อไปตามต่อ นะครับ ของ แม่สอง นะครับเลขวิ่งเล่า มีหยังงวดวันที่16มิถุนาฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องไว้น้ำแนงวดวันที่16มิถุนาเลขแม่สอง นะครับ มิถุนายน2566พี่น้องนะครับเนาะ นะครับ เลขแม่เลขสูตรแม่สองเอาง่ายๆรถเอาสูตรแม่สองรถสูตร แม่สอง สูตรแม่สอง สูตรแม่สองเลขเด็ด สูตรแม่สองเลขเด็ดจัดไปให้เราเลยพี่น้อง FC ครับผมนี่แหละครับ มองได้ยินข่าวว่าดีพ่อใจดีก็ฟ้าวไป นะครับฟ้าวไปหา เอามาฝากพี่ตอนน้องให้ได้พี่น้องครับผม มาเบิ่งเลขสูตรแม่สองของเรา สิมีหน้าที่รับผิดชอบหยังให้เฮาแน่พี่น้องนะครับอันนี้ก็คือเลขสูตรแม่สองนะครับนะ เลขสูตรเล่างวดที่แล้วเข่าพี่น้องเข่าทั้งบนทั้งล่าง นะครับ คำว่าเข่าบนเข่าล่าง จริงเท็จซ้ำใดเนาะพอกันอยู่กลางทางเราก็เลยบ่ได้เว้าหยังหลาย มันก็ไกลกัน นะครับ ก็เลยว่าบ่เป็นหยัง เขาบ่เข้าเอามาพิสูจน์งวดวันที่16มิถุนายน 2566 ให้พี่น้อง FC ทางพ่อใจดีได้เบิ่งได้ชมกันก็พอใจแล้วพี่น้องครับผม งวดวันที่ 16 เนี่ย แม่สองเลขเด็ด เล่าเอาหยังมาฝากพี่ตอนน้อง เดี๋ยวก็ได้เบิ่งได้พ้อได้พบกันเนาะพี่น้องเนาะเลขสูตรของเราเนาะพี่น้อง สูตรแม่สองเลขเด็ดพี่น้องมีหยังแน่วิ่งหยังแน่พี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสี ลำเลียงให้เบิ่งจัดระเบียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าของเรามีหยังแน่พี่น้อง แนวทางของเราเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเอามาฝากพี่ต้นน้อง พี่น้องครับ ไปเบิ่ง แนวทางของ สูตรแม่สองเลขเด็ดเราพี่น้องเรามีอย่างแน่เราจับคู่ให้อย่างแน่วิ่งอย่างแน่พี่น้องอ่ะวิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องมีอย่างแน่พี่น้องวิ่งบนกับล่างมีอะไรบ้างเนาะเอ้าพี่น้อง เลขกับบ่หลายพี่น้อง มี5มี4อ่ะพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันอันนี้เป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะพานครับผม จังใดก็ฝากไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะพี่น้องนะ อ่ะฝากทาง พี่น้อง FC ไว้น้ำแน่กันแล้วกันพี่น้อง เลขเล่า กะบ่มีอย่างหลายพี่น้องมีอยู่จับคู่ให้ ก็มีอยู่ทั้งหมด6คู่บวกล่างพร้อมพี่น้อง6คู่6ชุดถ้ากลับกับ12พี่น้องนะครับมักหลักหาก็ใส่หลักหาพี่น้องมักหลัก4ก็ใส่หลัก4ได้พี่น้องได้ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องว่าของเราสิมีดีพ่อบ่ที่สิเอามาฝากพี่ตอดน้องเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางของเรา พี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกัน นะครับมาเบิ่งน้ำกันเลขเราจับคู่ให้ พี่น้องถือตาถือใจบ่มักบ่สอบบ่หนาลงทุนหนาหาซื้อ หนาหา รุ่นบ่พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันอันนี้มันเป็นแค่แนวทางเอามาฝากพี่ตอนน้องคลิปแรกครับผมของแม่สองเลขเด็ดครับผมสิผ่านหรือบ่ผ่านสิถือใจหรือบ่ถือใจของ FC สิได้ไปต่อหรือบ่ได้ไปต่อกะอยู่กับงวดวันที่16มิถุนายน2566พี่น้องครับผมเลขแม่สองมีอย่างเนี้ยไปชมกันพี่น้องจับคู่ให้พี่น้องเอา 53พี่น้อง56 57นะครับพี่น้อง ต่อมา ตัวซีตัวร่องพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่ามันสิเป็นหยังพี่น้องจับคู่ให้คือหยังพี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะว่า แม่สองจับคู่อะไรนะครับแล้วอ่ะไปเบิ่งกันครับ4 3พี่น้อง4 5 4 6พี่น้อง เขียนผิดตัวนี้ ผมบอกอย่างพี่น้องอ๋อถือคือเก่า4 6พี่น้องนี่ครับคือแนวทาง ของ แม่สองนะพี่น้องเด้อ นี่ครับแนวทางของเราพี่น้อง นี่ครับผม แนวทางของเราพี่น้องนะครับพี่น้องครับจึงได้ก็ขอฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่16มิถุนายน2566สูตรแม่สองเลขเด็ดได้ยินเขางวดแล้วนี่เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเฮาก็บ่เห็นพี่น้องเฮาก็เอามาพิสูจน์กันในงวดวันที่16นี้พี่น้องนะครับเนาะวิ่งบนล่าง พี่น้อง5กับ4พี่น้องจับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้ก็คือหา3 5 6และ5 7พี่น้อง4 3 4 5แล้วก็4 6พี่น้องพี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้เป็นหลักฐานของแม่สองเด้อวันงวดวันที่16มิถุนายน2566เราสิได้ไปต่อหรือว่าสิพ่อซ้ำนี่พี่น้องเพราะว่าคือดังแท้เก่งแท้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วไว้เบิ่งไว้เป็นหลักฐานพี่น้องเอ้าพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็บ่มีหยังมากมายนะครับเนาะก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม